ไม่ใช่ลายมือชลัด แล้วใคร เป็นคนแนะนำให้ชลัดเข้าไปฟังบรรยายวันนั้น
อืม นึกอยู่แล้วคุณต้องมาที่นี่ นี่คุณเจออะไรบ้างไหม เดี๋ยวก่อน ฉันถามตรงๆเลยนะ นี่คุณโกรธอะไรฉันอะ
ผมสงสัยอยู่เรื่องหนึ่ง
อะไร
ทำไมคุณถึงต้องโกหกผม
โกหกเรื่องอะไร
เรื่องที่คุณอ้างว่าคุณเป็นติ่งผม แต่ความจริงแล้วคุณแอบตามผมมาตั้งแต่เด็ก เพื่ออะไรเหรอ มันก็ไม่ยากไม่ใช่เหรอ ที่คุณจะบอกว่าคุณกับผมอะต่างก็โดนปฐมกาลทำร้ายครอบครัวมาเหมือนกัน บอกแค่นี้มันก็จบแล้ว ทำไมคุณถึงไม่ยอมบอก เพราะอะไร
คือ ก็ตอนแรกคุณจำฉันไม่ได้ ฉันก็แค่อยากให้คุณจำฉันให้ได้เองอะ ก็แค่นั้นแหละ
ไม่จริงอะ ความจริงคือคุณสงสัยในตัวผมอยู่ตลอด ในสายตาคุณอะ ผมดูเป็นคนแบบไหนเหรอ คุณคิดว่าผมเป็นปีศาจเหมือนปฐมกาลใช่ไหม
อยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตายอยากบอกว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร บอกว่าฉันคิดถึงเธอแทบตาย